ไปไปเล่นน้ำ ไปเล่นน้ำม่วนบ่ล่ะม่วนบ่ ม่วนบ่ล่ะ ม่วนครับ เอ้า เล่นน้ำน้ำกันบ่ครับ ส่งผมก็ไม่ <laughs> คือเขมรนะวะ แก่งเส้นลังมีปลาโลมาอยู่นี่ก็มีปลาโลมา
ลูกมา
อยากเบิ่งปลาโลมาตัวเมียครับ
เอามาซอยกันลูกดึง
ดีนะอยู่บ้านมีเรือยอ ก็เลยผูกเป็น เจ้าบ่เข้าใจดอก เจ้ามันบ่อินดีกะข่อยมันอินดีข่อยบ่คือไผ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุมทุกคนแบกกี้อินดี้อีสานครับผม ถือว่าเป็นเลิกงามย่ามดีนะครับที่ผมจะได้ถ่ายคลิปนะครับคลิปล่าสุดอัปโหลดลงไปน่าสิเกือบปีแล้วนะครับหรือบอกกับปีแล้วก็บ่จักนะครับอ้าวคลิปนี้ไม่อย่างไรครับอ้าวพามาเบิ่งร้านก่อนผมเปิดร้านขายอุปกรณ์ตกปลานะครับ ร้านขายอุปกรณ์ตกปลาผม ก็เป็นร้านแว่นตาน้ำนะครับอยู่ขอบ้างนะครับ โอเคไปแนะนำตัวเดี๋ยวทางนี้ดีกว่า ทางนี้ดีกว่า
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษ
อย่าให้มี
ยกมือแล้ว ครับคิมครับ
ครับขอบครับ
สวัสดีครับเอฟครับ
โอเคไปวันนี้เราจะไปเล่นน้ำแก่งกันพอดีว่าช่วงนี้นะครับน้ำมันถ่วมครับผมหมู่บ้านผมก็น้ำถ่วมนะครับแต่ว่าหมู่บ้านที่สิไปเล่นเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ติดถนนใหญ่นะครับแล้วก็พอดีว่าปลัดอำเภอนะครับเพิ่นสิจัดงานแข่งเรือนะครับแข่งเรือยาวนะครับในวันที่สิบสี่ สิบสี่สิฮอดนี่นะครับก็เลยว่าเออพอดีไปเบิ่งสถานที่ที่เราจัดไว้ก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงครับผมซุ่มเล็กหน่อยมันอยากเล่นอยากเล่นน้ำแกง กูก็เลยเสียรายได้ซ้ำกูเลยต้องปิดร้านเพื่อให้พาสูไปเล่นน้ำแกงนี่ ไปครับทุกคนออกเดินทาง เดี๋ยวสิหาว่าอำเภอตู้ข่อยบ่เจริญนะครับอำเภอขอว่างมีไฟแดงหน่อยครับทุกคน นี่ แล้วก็หาว่าอำเภอเฮาบ่เจริญ มีไฟแดงแล้วนะครับทุกคน
บ่มีไผกล้าว่าพร้อมนะอยู่หน้าสอนอ
เออ ใครจะไปกล้าพาเนาะ สอนอไว้นี่ถ้าตำรวจสิจับอีหลีก็น่าสิหมดแล้วล่ะเฮาทั้งบ่มีหมวกกันน็อกทั้งรถมีใบขับขี่ก็ก็บ่จักพวกสูนี่
บ่มี
ใครอยู่ตำรวจเตะบอลอยู่
เออ
<laughs> เฮาไปหากินเงินตำรวจบ่ล่ะเฮา เยี่ยม
เตะบอลกับตำรวจวะ
เตะบอลกินเงินตำรวจบ่ว่าเฮา
สู้เขาได้บ่ล่ะ
โอ้ยบ่ได้หรอกตำรวจเพิ่นบ่เล่นการพนันเพิ่นเป็นผู้รักษากฎหมาย
บ่เหลือ
เสียดายวะถ้าแต่นี้ตัวกินเงินตำรวจเลยดิ ฮอดแล้วครับทุกคนเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะคือจังแหล่งท่องเที่ยวมีคนหลายมีการเปิดเพลงนะครับมีฮอดเรือเรือเรือคายักบ่น่ะเรือซุมนี้เล่นไฮโลบ่ได้เด้ ข้าแต่อยาก หัวลงเทีย นี่ไปไหนจัดไปกุ๊กกุ๊กสวัสดีครับไอ้ มาฮอเขาเต็มมาครับนี่ครับหนึ่งในผู้จัดงาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับเป็นไหนคนหลายไว้
ครับเพิ่งมาเหมือนกันครับก็หลายอยู่ครับ
หลายครับมันนี่น่ายมากป่ะครับ
มาครับเพิ่งมาน้ำกันนี่แหละ
อ๋อเนี่ยบ่ครับ
ครับ
อ๋อ
ครับพี่เอาโทรศัพท์ไปชาร์จ
โอเคครับ
ครับผม
โอ้คือคืนมากเลยนะครับทุกคนให้หลังคลิปมึงให้หลัง โอ้
โอ้ยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นเดี๋ยวให้แก้เหรียญไอ้บอกว่าไอ้บอกว่าเออเดี๋ยวมื้อนี้เขาแก้ผ้าเหรียญเด้อเป็นใส่กางเกงในเหรียญที่จังไอ้ไปเล่นน้ำทะเลมันวะ โอเคผมพร้อมได้ว่าซั่น
ฝ่าพูด
โอ้มีบาร์ให้นั่งดีแท้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ไปไปเล่นไปเล่นน้ำแล้วไปไปเล่นน้ำ ไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำ โอเคครับเดี๋ยวเขาสิลองไปเล่นมั้งครับทุกคน ชูชีพด้วย safety โอ้ ม่วนบ่ล่ะม่วนบ่ ม่วนครับสุดยอด ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก โอ้คือจะม่วนเนาะ น้ำแก่ง ม่วนบ่ล่ะ เอ้า ขึ้นมาแม่ขึ้นมาแม่โอ้ขึ้นอยู่เว้ย มาซาโดดเลยมาซาโดด
อ๋อนี่นี่ไอ้เจ้าดินโดดก่อนเอาโดดก่อนแล้ว
บอกไดมาซาโดดอ๋อเจ้าทินบ่เออเจ้าทินโดด
ไอ้ท่านเช็คเช็คเช็คไงเนี่ย
เช็คให้เนี้ยเช็คน้ำให้เนี้ยเว้ย
เช็คเช็คนี่มันซ้ำเนี่ย
ความนี้ไหนได้ไหมมันก่อเหล็กอยู่มวนบ่ครับมวนบ่น้อง บ่มวนเอา <laughs> สรุปมวนหรือมวน มวน มันลึกบ่ล่ะเฮ้ยเว้งขาบ่ดีซุยไปกันจะคนเนี่ย <laughs> จริงจังวะเนี่ย
เอ้ยมันบ้ามันก็ไปอีกลำ
เป็นบ้าบ่ เออไปเอาลำหนึ่งมา นั่น
นั่นนั่งคนเดียว
เออบ่นั่นนั่งผู้เดียวเพจจัดการเอาไอ้เนี่ยเอาไอ้เนี่ย
เล่นเล่น มามาเอาไงเนี่ย ผู้ประสบภัยผู้ประสบภัย
อันนี้เขาฟรีตลอดเลยบ่น้อง ฟรีตลอดเลย สุดยอดว่ะ
ว่ามีหอดรถแห่เห็น
ไพ่กับบนตูมมาเฮา
เออนี่ไปน้ำซี่แล้วก็หอดบ้านเท่าหรอ
แมนไพ่กับบนตูมอย่างหน่อยเขาได้เลือดฟรีใส่เด้บรรยากาศกำลังดีครับทุกคน บรรยากาศกำลังดี เออมึงไพ่ไปส้นข้าเจ้าส้นเป็ดส้นเป็ด น้ำลึกเลยตรงเนี้ย ท่วมหัวอยู่ครับมันเป็นไฮหน้าก็จริงครับแต่ว่าน้ำแกง น้ำแกงมันขึ้นมา
เพชรเพชรไปออกมาพี่
คือคืนแห้งครับทุกคนคือคืนมากเลยแต่กี่ให้ไรกันไม่ยิ่งไพ่ โอ้ยบ้านติด บ้านติดซี่ไพ่เรือบ่เป็นมาดิแหม่
โอ้ยมันสิเปียก
แข่งกันบ่ล่ะแข่งกันบ่ แข่งกันบ่ล่ะ ต่อให้ยัง
มันก็ลงไปดาวคนหนึ่ง
ทีมมูโตมีตั้งสี่คนที่ไม่มีสามคนเสียเปรียบคือยังเนี่ย ตึงแม่นว่าล่ะแข่งเรือคนมีฝีไพ่หลายกว่า
แม่น หลายกว่านี่
บอกเพชรกับบอกกอบแม่งแบบอารมณ์ดีเลยเนาะ
แผนสูงเงี้ย
แขนสูง
บอกว่ามาลงลำเดียวกันบ่มา
บอกแล้วเออมันไปบ่ได้ไปบ่ได้ไปบ่ได้แต่เขามาสี่คนเอามาสามคนเนี่ยแต่มันไปสี่คนได้อ่ะ
ไปสี่คนไหน
นี่มาได้ทำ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 ส่งแบบไพ่บ่เป็นไพ่หรือบ่เป็นเนี่ยแต่จะไปหลงเขาอุ้มมาเนี่ยไปหลงเขาอุ้มอย่างที่
ไปอ่ะ เขาอุ้มใหม่พอดีหลังอุ้มใหม่
เออเขาเขาอุ้มไม่โทษนะครับผมไพ่เรือบ่เป็นมาสั่นเพิ่งหัดครั้งแรกก็สั่นเหลือเขาอุ้มไม่มาเนี่ย ร้อยจกผู้สาวว่ะเนี่ยโอ้แผนสูงอยู่ดีว่ะ
ยิ้มไม่เมื่อยเลย
เนี่ยเนี่ยนะนะ เนี่ยทำทรงไพ่วนวนวนอยู่ ทำทรงไพ่วนอยู่เนี่ยมันสิไหลเขาอุ้มนี่จังไรเนี่ยอย่าเด้อตำรวจอยู่ใกล้เด้อ
เออเขาจับมึงเด้อ
ตำรวจมาปไหนเด้อผัวเขาดิประเด็นแผนสูงแผนสูง เล่นน้ำน้ำกันบ่ครับ ไปเดี๋ยวผมจะโดดน้ำแล้วเนี่ย ไปโดดน้ำโดดน้ำ
โดนโดน
โดดน้ำเอาอีหลีได้เนี่ยโดดน้ำ
ถอดออกที่เรา
โทรศัพท์มันกันน้ำได้อยู่ ส่งผมก็ไม่ <laughs> คือเขมรนะวะ ลงน้ำกันเช็คน้ำกัน โอ้กำลังดีกำลังดีบ่ลึกบ่ตื้น
ปัญญา ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
อย่าว่าแต่แก่งเส้นลังมีปลาโลมาอยู่นี่ก็มีปลาโลมา
เออมาเอามาเขาฟังนะลูกเด้อเฮือมาเขาฟังลูกมา
แต่ว่าใจอาจจะเบิ่งปลาโลมาตัวเมีย
จะจอดไปหันเอามาเขาฟังพี่เอาทางเอามาทางเลย
บอกเขาเจ้ายังไงเนี่ยบ่
เออ เอาเอาเฮือมาเขาคนทางเลยลูกมา
อยากเบิ่งปลาโลมาตัวเมียครับ
เอามาซอยกันลูกดึงขึ้นซอยกัน เล่งรถเออเชี่ยเชี่ยพื้นที่ ดึงเฮือขึ้นครอบซอยกันลูกไป
เอาครับชั่วโมงละเศร้าครับ
เอาเสือเอาเสือมานั่นเอาเสือเอาเสือชูชีพมานั่นล่ะ
ชั่วโมงละเศร้าครับชั่วโมงละเศร้า ชั่วโมงละเศร้าของฟรีมันอาจจะโอ้จะมาได้หาเงินนี่หมดแล้วเฮาเนียนๆไปนี่มันไม่ไหวหูดอกว่าเขาเล่นฟรีอ่ะ ชั่วโมงละเศร้านะครับมาเด้อ จากนักท่องเที่ยว สู่พนักงาน
วันเคยเที่ยว
คนบ้านไปเอาเรือมาเนี่ยผู้ใดเปียกแล้วไปเอาเรือมาเนี่ยแล้วเนี่ยเมืองสิบกว่าคนกูเปียกอยู่คนเดียว ก็จะใส่กูเหรอ
อยากอยู่ไหน
ใส่ละเสือกมัน ดีนะอยู่บ้านมีเรือยอด ก็เลยผูกเป็น
กูเรียยอดเอา
เออผูกไปอยู่ข้างซี่
เอาลำนั้นเขามาเก็บ
อ๋อเขาเจ้าใส่หาปลาบอกเวน พูดเบื่อซุ่มผู้บ่าวใหญ่ว่ะแมงตัวกูล่องคนเดียวชิบหาย แมงมากันสี่หาคนกูเปียกอยู่คนเดียว มันบอกว่ามันเล่นน้ำกัน โอเคหอดแล้วครับสรุปกูเปียกคนเดียวโอ
หนาว้
กูเบื่อซุ่มผู้บ่าวใหญ่อีหลีว่ะ
หนาวเงี้ย
โอ้โห ตัวกูเล่นคนเดียวเมีย
อยากออกกล้องนี่เดียวนายขึ้นลูกสิ้นก็อยากออกกล้อง
ครับผมโอ้ยชัดแจ๋วเลยน้องชัดแจ๋วเลยยิ้มแน่ยิ้มแน่ยิ้ม <laughs> ตัวกระเชียร์ไว้ช่วงนี้เอ้าเดี๋ยวก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็กลับมาใหม่เพราะว่ามื้อนี้มื้อนี้บอลไทยเตะเดี๋ยวก็นัดกันมาเบิ่งบอลอยู่บ้านผมใหม่นะฮะโอเคแยกย้ายกันไปหาอาบน้ำอาบน้ำเป็นแต่หนาวเนาะสูเนาะ เออเออเออ เฝ้าอาบน้ำเด้อเออพูดผู้หนึ่งหนาวจะได้เสื้อใส่เสื้อกันหนาว
เป็นบาดเจ็บเย็น
โอเคไปไปไปน้องเข้ากลับไปอาบน้ำกูบ่เป็นหยังดอกกูสินอนแล้วล่ะ ไปสำหรับผู้ใดที่มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องอินดี้อีสานนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายบาย